J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเฟื่องเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆมาเรียนรู้วิชาภาษาไทยค่ะอ่าแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากัน เดี๋ยวเราจะไปทบทวน การอ่านออกเสียง พยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวกันก่อนนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเฟื่องจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะไทย เด็กๆรู้ไหมคะว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ อ่าถูกต้องแล้วค่ะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะไทยทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวกันเลยค่ะ มาดูพยัญชนะไทยตัวที่หนึ่งกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยเด็กๆคิดว่าตัวนี้คือตัวอะไรคะ อ่าใช่แล้วค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือตัวกอไก่นะคะ อ่าเด็กๆรู้ไหมคะว่ากอไก่อ่านออกเสียงว่าอะไร อ่ากอไก่นะคะจะอ่านออกเสียงว่ากอค่ะ อ่าเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ กอไก่ อ่านว่ากอ อีกหนึ่งรอบนะคะ กอไก่ อ่านว่ากอ ตัวต่อมานะคะเป็นพยัญชนะไทยตัวอะไรคะเด็กๆ อ่าใช่แล้วค่ะเป็นพยัญชนะตัวขอไข่นะคะ อ่าเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ขอไข่ อ่านว่าขอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ขอไข่ อ่านว่าขอ ตัวต่อมาค่ะเป็นพยัญชนะตัวขอขวดนะคะ อ่าเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ขอขวด อ่านว่าขอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ขอขวด อ่านว่าขอ ต่อมานะคะเป็นพยัญชนะตัวคอควายค่ะ อ่าเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ คอควาย อ่านว่าคอ อีกหนึ่งรอบนะคะ คอควาย อ่านว่าคอ ตัวต่อมาค่ะ เป็นพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆ อ่า เป็นพยัญชนะตัวคอคนค่ะ อ่า เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ คอคน อ่านว่าคอ อีกหนึ่งรอบนะคะ คอคน อ่านว่าคอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวคอระฆังค่ะ อ่า เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ คอระฆัง อ่านว่าคอ อีกหนึ่งรอบนะคะ คอระฆัง อ่านว่าคอ ต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัว ตัวอะไรคะ อ่า เป็นพยัญชนะตัวงองูค่ะ อ่า เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ งองู อ่านว่างอ อีกหนึ่งรอบนะคะ งองู อ่านว่างอ ต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆ อ่า ใช่แล้วค่ะ เป็นพยัญชนะตัวจอจานนะคะ อ่า เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ จอจาน อ่านว่าจอ อีกหนึ่งรอบนะคะ จอจาน อ่านว่าจอ ต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวอะไรคะ อ่า ตัวต่อมาเป็นพยัญชนะตัวฉอชิงค่ะ อ่า เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ฉอชิง อ่านว่าฉอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ฉอชิง อ่านว่าฉอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวชอช้างนะคะ อ่ะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ชอช้าง อ่านว่าชอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ชอช้าง อ่านว่าชอ ต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวซอโซ่นะคะ อ่ะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ซอโซ่ อ่านว่าซอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ซอโซ่ อ่านว่าซอ ต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวอะไรคะเด็กๆอ่าพยัญชนะตัวนี้นะคะ เรียกว่าชอเชอนะคะอ่าเด็กๆบางคนยังพูดผิดนะคะ ชอบบอกว่าชอกระเชอนะคะ ไม่ใช่ชอกระเชอนะคะ ตัวนี้เรียกว่าชอเชอค่ะ เด็กอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ชอเชอ อ่านว่าชอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ชอเชอ อ่านว่าชอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวอะไรคะอ่ะตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวยอหญิงค่ะ ยอหญิงนะคะ ไม่ใช่ยอผู้หญิงนะคะอ่ะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ยอหญิง อ่านว่ายอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ยอหญิง อ่านว่ายอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวดอชฎานะคะอ่ะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ดอชฎา อ่านว่าดอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ดอชฎา อ่านว่าดอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวอะไรคะอ่ะเป็นพยัญชนะตัวตอประตักนะคะอ่ะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ตอประตัก อ่านว่าตอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ตอประตัก อ่านว่าตอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวถอฐานค่ะอ่ะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ถอฐาน อ่านว่าถอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ถอฐาน อ่านว่าถอ ต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวทอมณโฑค่ะ ทอมณโฑนะคะ ไม่ใช่ทอนางมณโฑนะคะอ่ะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ทอมณโฑ อ่านว่าทอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ทอมณโฑ อ่านว่าทอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวทอผู้เฒ่าค่ะอ่าเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ ตัวต่อมานะคะเป็นพยัญชนะตัวนอเนนค่ะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ นอเนนอ่านว่านอ อีกหนึ่งรอบนะคะ นอเนนอ่านว่านอ ตัวต่อมานะคะเป็นพยัญชนะตัวดอเด็กค่ะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ดอเด็ก อ่านว่าดอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ดอเด็ก อ่านว่าดอ ตัวต่อมานะคะเป็นพยัญชนะตัวตอเต่าค่ะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ตอเต่า อ่านว่าตอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ตอเต่า อ่านว่าตอ ตัวต่อมานะคะเป็นพยัญชนะตัวถอถุงนะคะ ถอถุง อ่านว่าถอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ถอถุง อ่านว่าถอ ตัวต่อมาค่ะเป็นพยัญชนะตัวทอทหารนะคะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ทอทหาร อ่านว่าทอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ทอทหาร อ่านว่าทอ ตัวต่อมาค่ะนะคะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ทอธง อ่านว่าทอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ทอธง อ่านว่าทอ ตัวต่อมานะคะเป็นพยัญชนะตัวนอหนูค่ะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ นอหนู อ่านว่านอ อีกหนึ่งรอบนะคะ นอหนู อ่านว่านอ ตัวต่อมานะคะเป็นพยัญชนะตัวบอใบไม้ค่ะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ บอใบไม้ อ่านว่าบอ อีกหนึ่งรอบนะคะ บอใบไม้ อ่านว่าบอ ตัวต่อมาค่ะเป็นพยัญชนะตัวปอปานะคะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ปอปา อ่านว่าปอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ปอปา อ่านว่าปอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวผอผึ้งค่ะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ผอผึ้ง อ่านว่าผอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวฝอฝาค่ะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ฝอฝา อ่านว่าฝอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ฝอฝา อ่านว่าฝอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวพอพานค่ะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ พอพาน อ่านว่าพอ อีกหนึ่งรอบนะคะ พอพาน อ่านว่าพอ ต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวฟอฟันนะคะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ฟอฟัน อ่านว่าฟอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวพอสำเภานะคะ พอสำเภา อ่านว่าพอ อีกหนึ่งรอบนะคะ พอสำเภา อ่านว่าพอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวมอม้านะคะ อ่าเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ มอม้า อ่านว่ามอ อีกหนึ่งรอบนะคะ มอม้า อ่านว่ามอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวยอยักษ์ค่ะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวรตามครูเฟื่องนะคะ รอเรือ อ่านว่ารอ อีกหนึ่งรอบนะคะ รอเรือ อ่านว่ารอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวลอลิงค่ะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ลอลิง อ่านว่าลอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ลอลิง อ่านว่าลอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัววอแหวนค่ะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ วอแหวน อ่านว่าวอ อีกหนึ่งรอบนะคะ วอแหวน อ่านว่าวอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวสอศาลาค่ะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ สอศาลา อ่านว่าสอ อีกหนึ่งรอบนะคะ สอศาลา อ่านว่าสอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวสอฤาษีค่ะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ สอฤาษี อ่านว่าสอ อีกหนึ่งรอบนะคะ สอฤาษี อ่านว่าสอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวสอเสือค่ะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ สอเสือ อ่านว่าสอ อีกหนึ่งรอบนะคะ สอเสือ อ่านว่าสอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวหอหีบค่ะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ หอหีบ อ่านว่าหอ อีกหนึ่งรอบนะคะ หอหีบ อ่านว่าหอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวลอจุฬาค่ะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ลอจุฬา อ่านว่าลอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ลอจุฬา อ่านว่าลอ ตัวต่อมานะคะ เป็นพยัญชนะตัวออ่างค่ะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ออ่าง อ่านว่าอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ออ่าง อ่านว่าอ อ่าตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวฮอนกฮูกค่ะอ่ะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ อีกหนึ่งรอบนะคะ ฮอนกฮูก อ่านว่าฮอ ต่อมานะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เจอหรือยังคะ เจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้วเด็กๆเปิดมาหน้านี้เลยค่ะ อ่า หน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนตามรอยปะพยัญชนะตัวตัวอะไรคะ อ่า พยัญชนะตัวฟอฟันนะคะ ให้ถูกต้อง อ่า วิธีการเขียนนะคะ เราต้องเริ่มจากตรงไหนคะ อ่า วิธีการเขียนตัวฟอฟันเราต้องเริ่มจากม้วนหัววงกลมก่อนนะคะ อ่า เด็กๆเขียนตามรอยปะพยัญชนะตัวฟอฟัน เขียนสวยๆนะคะ อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่เด็กๆออกไปข้างนอก ก็อย่าลืมสวมแมสตลอดเวลาด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ